ประตู เปิดไม่ได้ ข้างนี้ฟรี อีกข้างหนึ่ง ใช้ได้ เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขกัน ข้างนี้เปิดไม่ได้เลย ฟรีทิ้ง นะ เปิดได้ อ่ะเดี๋ยวเรามาแก้ไขกัน ก่อนอื่นให้เตรียมไขควง เตรียมไขควงนะครับ มาไขตรงนี้ มางัดออก มางัดให้แผ่นนี้ออก แข็งเลย ค่อยๆงัดนะ อ่ะออกแล้ว ทีนี้มันจะมีน็อตสองตัวอยู่ตรงนี้ ตรงนี้กับตรงนี้ให้เราใช้ไขควง แฉกไขออก ไขเลย ออกแล้ว ที่มัน ที่มันไข ไม่ได้เพราะว่า ไอ้แท่งเนี้ย มันไหลมาอยู่ฝั่งนี้ มันก็เลย ไอ้ฝั่งนี้ก็ไม่มีที่ ที่ งัดมันลงอ่ะมันเลยไม่มา มันเลยเปิดประตูไม่ได้เราเลยต้องมาตั้งให้มันอยู่ กึ่งกลางแบบนี้ คือตรงเนี้ย ตรงนี้มันจะมีน็อต น็อตมันบางทีมันชอบหาย ใช่ มันชอบหายแล้วก็ทำให้มันไหลเข้าไปอีกฝั่งหนึ่ง ทีนี้เราต้องมาแก้ไขตั้งให้มันตรงกลางก่อน แล้วก็วัดก่อนวัดอ่ะประมาณนี้ อืม ก็ใส่เข้าไปแล้วก็ ใช้ไขควง เอ้ย อะไรวะ ตัว L เนี่ย L ใช้ตัว L ขัน อืม ค่อยๆขันนะ ใช้ตัว L ขัน อืม ขันแน่นๆเลย แล้วก็ใส่เข้าไป จึ๊บ อ่ะ นี่มันไม่โผล่มาฝั่งนี้แล้ว แล้วก็ลองเอาไอ้นี่ ใส่เข้าไปดู อ่า นี่ อันนี้คือใช้ได้แล้ว ฝั่ง ฝั่งนี้ก็ใช้ได้ ฝั่งนี้ก็ใช้ได้ แสดงว่า โอเค ใช้งานได้ปุ๊บแล้วก็ ขัน น็อตกลับเข้าไปเลย นะ น็อตผมไปไหนวะ อ่า ใส่น็อตกลับเข้าไปเลย อืม โอเค แน่นปัก ทีนี้ก็ ใส่ฝากลับเข้าไป ตอนใส่ฝาก็ดูนะ มันจะมีไอ้ ไอ้ร่องเนี้ย เออ มันจะมีร่อง ไอ้ข้างบนไม่มี ข้างนี้ไม่มี ข้างนี้ไม่มี ไอ้ร่องนี้ต้องอยู่ข้างล่าง ตอนใส่ก็ดูกันหน่อย อ่า แข็งนิดนึง อืม โอเค ทำเหมือนกันสองฝั่งนี่อันหนึ่ง โอเค โอเค แค่นี้แหละครับ ใครชอบสาระดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เอาไว้นะครับ